สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับจะนำคำถามยอดนิยมนะครับ หรือว่ายอดฮิตนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายมรดกนะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ มาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือว่าถ้าพ่อนะครับถึงแก่ความตายก่อนปู่นะครับ ลูกจะรับมรดกของปู่ได้หรือไม่นะครับ ครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ก็จะทำเป็นแผนภาพนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ กรณีนี้นะครับสมมุตินะครับว่าพ่อนะครับถึงแก่ความตายก่อนปู่นะครับ หรือย่านะครับผม แล้ว ปู่หรือย่านะครับ ตายทีหลังพ่อนะครับ แล้วลูกๆเนี่ยของพ่อจะรับมรดกของพ่อได้หรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนของพ่อนั้นยังมีสิทธิ์รับมรดกอยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งในบางกรณีนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ มักจะอ้างว่าเมื่อพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เป็นคนที่ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีสิทธิ์รับมรดกแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับ ถือว่าลูกๆของพ่อนะครับ รับมรดกในส่วนของปู่นะครับ ที่ตกทอดแก่พ่อได้นะครับ ซึ่งตามกฎหมายก็ถือว่าเป็นการรับมรดกแทนที่นะครับ ในกรณีนี้นะครับ เมื่อพ่อถึงแก่ความตายนะครับ ไปก่อนปู่หรือย่านะครับ ลูกๆนะครับ สามารถรับมรดกในส่วนของพ่อได้นะครับ โดยตามกฎหมายเรียกว่าเป็นการรับมรดกแทนที่นะครับ เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 1639 นะครับ แต่ในการรับมรดกแทนที่นะครับ ก็คือเป็นแทนที่ในส่วนของพ่อนะครับ ไม่ได้รับในฐานะลูกของปู่ของย่าเลยนะครับ เช่นกรณีนี้นะครับ ปู่นะครับจะมีลูกด้วยกัน 3 คนนะครับ คือลุงป้าและก็พ่อนะครับ ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยมีสิทธิ์รับมรดกเท่ากันนะครับ ในส่วนของปู่นะครับ สมมุติว่าปู่มีจำนวนเงิน 3 ล้านบาทที่เป็นมรดกนะครับ มรดกก็จะตกแก่ลูกๆของปู่นะครับ คนละ 1 ล้านบาทนะครับ เมื่อพ่อถึงแก่ความตายไปก่อนปู่นะครับ ลูกของพ่อนะครับผม หรือหลานเนี่ยก็มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นะครับ แทนที่พ่อในส่วนจำนวน 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งลูก 3 คนเนี่ยก็จะเอาเงิน 1 ล้านบาทนะครับ มาแบ่งเท่าๆกันนะครับ ซึ่งกรณีที่ผมยกตัวอย่างตามแผนภาพเนี่ยก็อาจจะรวมถึงกรณีที่ พ่อนะครับหรือแม่นะครับ เสียชีวิตก่อนปู่หรือย่าหรือตาหรือยายนะครับ ลูกๆก็มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นะครับ เช่นเดียวกันกับตัวอย่างที่ยกมานี้นะครับ สรุปนะครับก็คือว่าถ้าพ่อเนี่ยเสียชีวิตก่อนปู่ ลูกของพ่อนะครับ สามารถรับมรดกแทนที่พ่อได้นะครับ ในส่วนของพ่อก็ตกแก่ ลูกๆนะครับ ตกแก่หลานปู่นั่นเองนะครับ กรณีนี้นะครับมรดกของพ่อนะครับไม่เสียไปนะครับผม ซึ่งก็เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยทำเป็นคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ